วันนี้มาอัปเดตต้นทุเรียนหรือว่าดอกทุเรียน ก่อนที่เราจะไปซิดนีย์ดอกทุเรียนมันสวยมากเลยนะทุกคนเหมือนลุ้นทุกวันเลยว่าเราจะต้องมีทุเรียนแน่ๆเลยปีนี้ อย่างน้อยลูกสองลูกนะ ก็คิดแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราไม่เคยมีแล้วก็ลุ้นสรุปมันไม่มีค่ะ มันร่วงหล่นหมดเลย ไม่เหลือสักสักสักดอกนะคะร่วงหมดแล้ว เมื่อมันร่วงหมดไม่เป็นไร เป็นการเรียนรู้ดูไปก่อนนะคะ แต่ว่ายอดของเขาเป็นพุ่มที่สวยงาม ใบมันไม่ร่วงนะ ปีนี้ใบไม่ร่วง ใบแตกแขนงได้ดีมากเลย ทุเรียนเรามันเป็นทุเรียนชะนี แต่ว่าปลูกในดิน มันเป็นดินลูกรังนะคะ ทุกคน ดินเป็นเป็นก้อนหินนะ ต้นนี้เราโยงมาจากต้นแม่ต้นใหญ่ของเขาเอามาผูกติด มันก็เลยติดกันอย่างเงี้ย มันเป็นทุเรียนที่เราเอากิ่งแขนงมันมาทาบแล้วก็ผูกไว้ เมื่อมันติดเราก็ตัด เราทำคลิปวิดีโอไว้อยู่หลายคลิปเนาะต้นนี้ เนี่ยทุเรียนเราโยงไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคน โยงเพื่อไม่ให้มันสูงเนาะ แล้วก็ปีนี้รู้สึกว่ามันจะสูงไปนะ ไอตัวที่มันทาบยอดมันเนี่ย ยอดมันแตกเป็นพุ่ม ดูแล้วมันไม่มีความเสี่ยงค่ะ รอดค่ะ แต่ว่ามันจะมีลูกหรือไม่ลุ้นต่อไปเนาะ การทำเกษตรมันไม่ได้สมหวังทุกอย่างหรอก เพราะเราปลูกอินทรีย์ ปลูกเพราะว่าปลูกไว้กินเอง เรียนรู้ศึกษาไป สร้างความสุขเกิดจากการลงมือทำ สิ่งที่ได้มาก็เห็นการเติบโตต้นทุเรียนไม่ได้ปลูกง่าย แต่ว่าเห็นความเติบโตของต้นทุเรียนมีความสุข มันเป็นพุ่มแตกยอดออกมาอย่างนี้ เพราะว่าเราเอายอดอีกพันหนึ่งของต้นแม่มันเอามาผูกติดแล้วมันก็เลยติดกลายเป็นว่าต้นนี้มันจะมีสองสายพันธุ์ นี่คือคือความภูมิใจผลงานอีกชิ้นหนึ่ง ปลูกหลายอย่างมะละกอก่อนจะไปมิลเบิร์นน่ะ ตัดแต่งกิ่งพอกลับมาลูกมันดกเป็นพวงเลยค่ะทุกคน ถ้าเราตัดอย่างนี้ต้นมะละกอนะเขาอยู่ได้สี่ปีมันจะไม่สูง เมื่อมันไม่สูงแถมก็ดกด้วย นี่ก็คือผลงานที่เราลองผิดลองถูก เรารู้ว่ามะละกอตัดไม่มีปัญหา ตัดได้ยังมีลูกนะคะทุกคน แถมมีลูกดกกว่า กว่าต้นเดียวด้วย มันได้สามกิ่งสามต้นเห็นไหม จากต้นหนึ่งมาเป็นสามต้น แล้วมันก็ลูกดกด้วย แล้วถ้าเราไม่เอาลูกไหนก็ลิออกไปก็ประมาณนี้ก็แค่นั้นเอง สิ่งที่เราทำก็คือเราเรียนรู้ต้นนี้ก็เหมือนกัน แต่มันคนละสายพันธุ์ พันธุ์นี้มันจะยาวสักนิดหนึ่ง เราก็เอาไว้สามกิ่งเหมือนกัน อีกสองกิ่งตรงนี้มันกิ่งละกิ่งละลูก อันนี้ก็มีลูกหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรศึกษาเรียนรู้กันไป ก็จะปล่อยไว้นะคะ ปล่อยไว้เพื่อให้มัน เป็นลูกอย่างนี้เป็นพวงอย่างนี้แหละค่ะ เออมากน้อยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนิ้วมือยังไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่ได้มาความภูมิใจในการทำเกษตรเรียนรู้ ศึกษา ไปเพื่อให้มันได้ผลลัพธ์ที่มันเก็บง่าย เช่นมะละกออยู่ได้สี่ปีนะคะทุกคนอ่ะไป พูดแล้วก็ไปค่ะทุกคนไปดูทุเรียนอีกสองต้น ที่จะพาไปเนี่ยเราปลูกปนๆในสวนนี่ปลูกเพื่ออะไรล่ะศึกษาค่ะศึกษาต้นทุเรียนเพราะปีก่อนๆเราปลูกทุเรียนเกือบจะไม่รอดนะอีกต้นหนึ่งอ่ะ ต้นที่จะต้นต้นนี้มันเป็นเพี้ยหอยนะคะทุกคนเพี้ยหอยลง แต่ว่ามันก็รอดขึ้นมาได้ใบมันร่วงตอนนี้ไม่ร่วงแล้วค่ะทุกคน หนึ่งเราใช้อะไรในการรักษาช่วงฝนนี้เราใช้โพดีดาน โรยโคนของเขาด้วยนะ เพื่อไม่ให้แมลงชอนชัยหรือว่าเพี้ยมันจะชอบลงช่วงฤดูฝน อืมก็เราก็ปลูกปนๆไปแหละนะ ต้นนี้มันเพี้ยหอยเนาะช่วงหนึ่งอะช่วงหน้าแล้งอะเต็มแล้วก็ใบร่วง ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะทุกคน มันไม่มีเราก็ภูมิใจแหละต้นทุเรียน มันไม่ได้ปลูกเป็นทุกคนแล้วก็มันไม่ได้ปลูกง่ายๆนะคะทุกคนคลิปนี้ก็พาเพื่อนเลาะสวนหลังจากกลับมาจากเที่ยว ต่อไปนี้ก็คงจะมีเกี่ยวกับการทำเกษตรไม่ได้ไปเที่ยว ไหนแล้วจนกว่าจะถึงปีใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาเดินชมสวนใน การปลูกปนผสมกันไปในสวนไม่ได้ปลูกอย่างเดียวต้นยางก็ปลูกทุเรียนก็ปลูกมะละกอก็ปลูกปนๆกันไป นี่เราจะพามาดูอีกต้นนี้ต้นนี้ใบมันร่วงช่วงหนึ่งอะค่ะร่วงจนว่าเมื่อสองปีที่แล้วอะนะร่วงจนว่าเราว่ามันไม่รอดแล้วนะแต่ว่าเราเอาเอาปูนน่ะเขาเรียกว่าปูนปูน ปูนฆ่าเชื้อหรือว่าปูน ปูนที่เขาใส่ในน้ำอะค่ะน้ำ ที่เลี้ยงกุ้งอะไรเนี้ยฆ่าเชื้อราอะไรแบบนี้เขาเรียกปูนขาวนะเอามาโรยโรยที่โคนมัน หลังจากนั้นมามันก็รอดขึ้นมาได้แล้วใบก็สวยนะ ต้นนี้เขาเรียกว่าพันธุ์สาลิกาค่ะทุกคน พันธุ์อะไรก็ขอให้มันมีลูกละกันแต่ตอนนี้มันยังไม่มีลูกลุ้นกันต่อไป คลิปนี้ขอบคุณมากๆ